เปิดเผยแล้ว จีนบุกลึกทะเลแดงใกล้เยเมนเครื่องบินรบเยอรมันเข้าร่วมเต็มรูปแบบ บทนำ ความตึงเครียดในทะเลแดง สถานการณ์ล่าสุดในภูมิภาคทะเลแดงได้กลายเป็นจุดสนใจระดับโลกอีกครั้ง หลังจากมีรายงานยืนยันว่าจีนได้เคลื่อนกำลังเข้าสู่ทะเลแดงใกล้ชายฝั่งเยเมนการปฏิบัติการครั้งนี้ไม่เพียงสร้างความกังวลต่อเส้นทางเดินเรือระหว่างประเทศแต่ยังกลายเป็นการทดสอบความมั่นคงของทั้งภูมิภาคตะวันออกกลางและมหาอำนาจโลกที่มีผลประโยชน์ร่วมกัน จีนบุกลึกสู่ทะเลแดง จีนได้ส่งเรือรบและกองกำลังพิเศษเข้าลึกสู่ทะเลแดงโดยอ้างเหตุผลในการคุ้มครองเส้นทางการค้าของตนรวมถึงปกป้องเรือสินค้าและพลังงานที่ผ่านภูมิภาคนี้การแสดงกำลังในครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นการขยายอิทธิพลทางทหารและการเมืองของจีนเข้าสู่พื้นที่ที่ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญของโลกเพราะทะเลแดงคือเส้นทางหลักที่เชื่อมมหาสมุทรอินเดียและทะเลเมดิเตอร์เรเนียนผ่านคลองสุเอซที่มีความสำคัญต่อการค้าระดับโลก ปฏิกิริยาของชาติตะวันตก ความเคลื่อนไหวของจีนไม่อาจหลีกเลี่ยงสายตาของมหาอำนาจตะวันตกโดยเฉพาะเยอรมนีที่ได้ประกาศเข้าร่วมปฏิบัติการเต็มรูปแบบด้วยการส่งฝูงบินเครื่องบินรบเข้ามาในพื้นที่การปรากฏตัวของเครื่องบินรบเยอรมันในครั้งนี้ไม่เพียงเป็นการสนับสนุนพันธมิตรแต่ยังเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าชาติตะวันตกพร้อมจะปกป้องเส้นทางการค้าและผลประโยชน์ของตน ความสำคัญของทะเลแดง ทะเลแดงถือเป็นหัวใจสำคัญของระบบเศรษฐกิจโลกทุกวันมีเรือสินค้าหลายพันลำแล่นผ่านเส้นทางนี้การปิดกั้นหรือควบคุมเส้นทางเดินเรืออาจสร้างผลกระทบต่อราคาน้ำมันสินค้าอุปโภคบริโภคและความมั่นคงทางเศรษฐกิจของหลายประเทศ การที่จีนเข้ามามีบทบาทโดยตรงในพื้นที่จึงถูกมองว่าเป็นการท้าทายต่อระเบียบโลกที่ตะวันตกสร้างขึ้น การเผชิญหน้าที่อาจเกิดขึ้น นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงเตือนว่า หากสถานการณ์ดำเนินต่อไปโดยไม่มีการเจรจาอาจเกิดการเผชิญหน้าระหว่างกองทัพจีนและชาติตะวันตกความเป็นไปได้นี้สร้างแรงกดดันทางการเมืองต่อสหประชาชาติรวมถึงพันธมิตรในยุโรปและตะวันออกกลางที่ไม่ต้องการให้ทะเลแดงกลายเป็นสมรภูมิการปะทะระหว่างมหาอำนาจ สรุปจุดเปลี่ยนของภูมิภาค ปฏิบัติการของจีนในทะเลแดงและการตอบสนองของเยอรมนีเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าโลกกำลังเข้าสู่ยุคแห่งการแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์อย่างเข้มข้นทะเลแดงที่เคยเป็นเพียงเส้นทางการค้ากำลังจะกลายเป็นเวทีสำคัญของการชิงอิทธิพลระหว่างตะวันออกและตะวันตกคำถามคือสถานการณ์นี้จะนำไปสู่ความร่วมมือเพื่อรักษาเสถียรภาพหรือจะกลายเป็นชนวนให้เกิดความขัดแย้งครั้งใหม่